สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กันที่ร้านเบอร์เกอร์ลูกกรงนะครับที่นี่เขามีเบอร์เกอร์หมูนะครับราคาแค่ยี่สิบเก้าบาทแล้วก็เบอร์เกอร์เนื้อราคาแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองเราไปชมกันครับ
ถ้าเอาตามตรงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายกับเบอร์เกอร์แค่ ยี่สิบเก้า บาท หรือ สามสิบเก้า บาทนะครับ แต่พอได้ลองชิมจริงๆ มาเหอะ คุ้ม แถมยังทำกันสดๆใหม่ๆ ทุกออเดอร์เลย
ได้มาแล้วนะครับกับเบอร์เกอร์หมูแล้วก็เบอร์เกอร์เนื้ออันเนี้ยผมใส่อันนี้มาด้วยนะครับชีสแผ่นละสิบบาทแล้วก็ตรงนี้จะกลายเป็นเท่ากับว่าจริงๆแล้วเบอร์เกอร์หมูเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใส่อะไรเลยเนาะมันก็จะตกอยู่ที่อ่ายี่สิบเก้าบาทแต่อันเนี้ยผมใส่ตัวชีสเข้ามาด้วยมันก็เพิ่มสิบบาทครับผมเรามาดูกันและนี่ครับผมก็เป็นเมนูเนื้อหมูบวกกับชีสราคาสามสิบเก้าบาทนะครับผมซึ่งถ้าเกิดไม่ใส่ชีสเนี่ยก็แค่ยี่สิบเก้าบาทเอง อร่อยมากครับผมในตัวเบอร์เกอร์เนี่ยเขาจะมีความฉ่ำซอสอยู่ด้านในนะเนี่ยดูสิ แต่ข้างในนี้ก็จะเป็นเนื้อหมู ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับผมแล้วก็โรยพริกไทยลงไปเนาะกับมีชีสอยู่ด้านบน อร่อยครับ สรุปนะครับในตัวเบอร์เกอร์หมูเนี่ยเขาจะมีตัวหมูอย่างที่เห็นนะแล้วก็มีชีสแล้วก็มีความที่เป็นซอสนะครับผมเป็นซอสสูตรทางร้านเขานี่แหละก็มีความเค็มๆมันๆนะครับบวกไปกับชีสตัวนี้ก็ค่อนข้างดี อืม โอเคเลยครับเดี๋ยวเราไปลองเนื้อวัวกัน นี่นะครับก็เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันนะครับ นี่เบอร์เกอร์เนื้อจะทำแบบนี้แล้วก็หน้าตาน่ากินมากดูดิ โอ้ ในส่วนของเบอร์เกอร์เนื้อนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือเราก็ใส่ชีสมาเหมือนกันในราคาแผ่นละสิบบาทจากเดิมสามสิบเก้าบาทก็เป็นสี่สิบเก้าบาทครับผมแต่ว่าอันเนี้ยผมรออยู่นะเพราะว่าหอมมาก หอมกลิ่นเนื้อมาก เอาจริงๆนะครับผมว่าเบอร์เกอร์หมูคุ้มแล้วอันเนี้ยคุ้มกว่าเพราะว่าโอ้โหอันนี้เป็นเนื้อเลยนะแล้วก็เนื้อเนี่ยเขาทำมารสชาติดีมากๆนะครับผม เนี่ยครับ ดูดิ เนื้อเน้นๆน่ะ ราคาสามสิบเก้าบาท อือ อืม คือมันดีอะฮะเพราะว่าขนมปังเขาทำมาค่อนข้างดีเลยนิ่มหอมนะ ผมว่าเนี่ยขนมปังเนี่ยเขาแบบมีการทาแบบเนยหรือว่าอะไรสักนิดนึงอะแล้วก็ลงไป ย่างในกระทะ ส่วนตัวชอบครับ ก็ต้องสรุปกันตามตรงเลยนะครับว่าร้านเบอร์เกอร์ลูกกรงร้านเนี้ยเด็ดครับผมต้องมาลองนะหมูว่าคุ้มแล้วนะแล้วก็ add อย่างอื่นเข้าไปอ่ะก็แค่อย่างละสิบบาทอย่างละห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยมันไม่แพงอยู่แล้วสำหรับเบอร์เกอร์ลูกหนึ่งเนาะเพราะว่าเรากินที่อื่นก็บางทีก็เป็นร้อยแล้วอ่ะเอาเป็นว่าใครที่คิดจะมาลองนะครับร้านเบอร์เกอร์ลูกกรงนะครับรับรองไม่ผิดหวังแล้วก็คนผ่านไปผ่านมาแถวนี้แล้วก็ได้ดูคลิปนี้อย่าลืมแวะมาชิมกันด้วยนะหากมีร้านเด็ดร้านไหนที่อยากให้ไปกะปอตัวจริงแวะไปชิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับขอตัวไปกินก่อนนะ